สี่แยกไฟแดง ไปอำเภอเมืองสวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เช้าวันนี้ โอ้ย ท้องฟ้า อืม อากาศเย็นดี สบายดี ท้องฟ้าเมฆเต็มเลยค่ะ น่าจะมีฝนตกเนาะ การเดินทางก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มีรถใหญ่เยอะมากเลยค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝนน่าจะตกนะวันนี้ ช่วงนี้ก็พายุกำลังเข้านะคะ รถใหญ่เยอะมากเลยค่ะ